พวกเราแก๊งวันนี้เรามาทำความรู้จักกับโรงเรียนของเรานะคะ ตามมาเลย นี่ก็จะเป็นสถานที่ละหมาดของโรงเรียนเรานะคะ นั่นก็คือมุสลาตามมาเลย มุสลาของเรานะคะ ภายนอกก็จะเป็นสีฟ้าค่ะ งั้นเราไปดูภายในกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นภายในของมุสลาของเรานะคะ เป็นสีส้มค่ะ นี่ก็จะเป็นโรงอาหารของโรงเรียนเรานะคะ วันนี้เรามารู้จักแค่ภายนอกนะคะ ส่วนภายในเรามารู้จักกันตอนต่อไปนะคะ จะเป็นแปลงเกษตรของโรงเรียนเรานะคะ และจะมีนักเรียนทวิศึกษามาทำแปลงเกษตรอยู่ในนี้ค่ะ งั้นเรามาดูข้างในนะคะ ตามมาเลยตามมา ส่วนนี้นะคะก็จะเป็นอาคารหลักนะคะ ในอาคารนี้จะมี 3 ชั้นค่ะ มีห้องอาจารย์และก็ห้องเรียนของนักเรียน เราขอจบการนำเสนอโรงเรียนเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ บาย